ตอนที่ป๋าเจอครั้งแรกนั่นนะครับป๋านำไปใช้กับอะไรครับ
ครั้งแรกก็ยังไม่มั่นใจแล้วก็นำมาใช้กับทุเรียนเลยไม่ได้ใช้อย่างอื่นก็ใช้มาก็มาเห็นผลตอนเก็บผลผลิต ครั้งแรกก็ดูใบก็ยังไม่ชัดเจนแต่มาเห็นผลตอนผลิตคือได้กระดุมได้ลูกใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้น้ำหนักรวมของหมอนเนี่ยมันเป็นที่น่าพอใจหมายถึงได้น้ำหนักรวมที่เพิ่มขึ้น
อ๋อ
ก็เลยใช้บอกให้ลูกๆก็ไปใช้ ตอนแรกลูกเขายังไม่ยอมรับก็เลยใช้อยู่แปลงเดียว
ค่ะ
แต่มาบัดนี้ลูกเขาก็ยอมรับใช้กันทุกแปลงที่ ดูแลกันอยู่ ลูก
อ๋อป๋ามีลูกกี่คนครับ
ลูก3 คน
3 คน
ครับ
ผู้ชายหมดเลย
ผู้ชายหมดเลย
โอ้ครับแล้วก็ให้มาดูแลแทนเรา
ครับก็ทีแรกเขาก็ไปเรียนกันอยู่ทำงานอยู่กรุงเทพถ้าไปทำอยู่สิงคโปร์ก็มีแล้วก็ตอนนี้กลับมาทำสวนหมดทั้ง3 คน
โอ้นี่คนหนุ่มก็ตามคุณพ่อเลย
อ๋อ
ตามทุกคนและเขาก็ทำกันดีกว่าได้ดีพอสมควรนะ
อ๋อ โอ้ประสบผลสำเร็จ
ฮะ
โอ้